ทำความเข้าใจนะคะหนึ่งสิ่งแรกคือเราต้องสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกตั้งแต่เล็กๆตั้งแต่เด็กๆขึ้นมาแต่คราวนี้ถ้าเกิดสมมติว่าระหว่างที่เขาเติบโตมาแล้วเกิดมีความสัมพันธ์ที่ไม่ดีเกิดขึ้นมาแล้วเรากับลูกเคยมีการ ลงไม้ลงมือหรือเคยมีอะไรที่แบบพูดจาอะไรที่ทำร้ายจิตใจลูกไปแล้วแล้วก็ลูกโกรธเรามากๆไปแล้วลูกไม่คุยกับเราแล้วลูกบล็อกเบอร์โทรเราแล้วบล็อกไลน์เราแล้วอะไรแบบนี้นะคะถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นน่ะสมมุติแล้วนะคะเป็นถึงจุดนั้นแล้วเนี่ยนกก็เลยอยากจะให้กำลังใจทุกคนว่าเราสามารถสร้างความสัมพันธ์ ให้ลูกรู้สึกดีกับเราได้นะคะไม่ใช่ว่าอะไรเสียไปแล้วแตกไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่กลับคืนมาไม่ใช่เราสามารถปรับตัวหรือทำตัวให้ลูกรักเราหรือชอบเรามากขึ้นลูกอยากกินอะไร ลูกชอบอะไรลูกมีของวันเกิดวันปีใหม่วันอะไรเราสามารถทำไมคะ ให้ของขวัญเพื่อแสดงความรักพระเจ้ารักเราพระเจ้าก็ตั้งใจส่งพระเยซูใช่ไหมคะมาเพื่อเป็นประโยชน์กับเราต้องเสียสละ ใช่ไหมคะเราเสียสละเพื่อที่จะให้ความสัมพันธ์ที่ดีเกิดขึ้นกับลูกของเรานะคะซึ่งสิ่งนี้ เขาบอกว่ากรุงเทพไม่ได้สร้างเสร็จภายในวันเดียวฉันใดความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกก็ไม่สามารถสร้างเสร็จภายในวันเดียวฉันนั้นนะคะไม่ใช่กรุงโรมนะอันนี้กรุงเทพนะเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์กับลูกของเราเนี่ยเราจำเป็นจะต้องมีการ ตั้งใจที่จะแสดงความรักเพื่อให้ลูกรักเรา ถ้าลูกไม่รักเราลูกจะไม่ฟังเราค่ะพี่น้อง อย่าเพิ่งข้ามสเต็ปอย่าเพิ่งคิดทำไมไม่ฟังทำไมดื้อทำไมไม่เชื่อแม่เธอเป็นลูกนะนี่แม่นะไม่มีค่ะ สำหรับลูกเป็นวัยรุ่นนะคะลูกต้องการลูกไม่ได้ต้องการแม่จริงๆแล้วในช่วงวัยรุ่นลูกต้องการเพื่อนเราจะต้องปรับโหมดชีวิตตัวเองจากมนุษย์แม่ที่คอยสอนคอยสั่งคอยตำหนิคอยเตือนเนี่ยเปลี่ยนเป็นเพื่อนแทนนะคะอันนี้คือข้อที่หนึ่งและจำเป็นต้องให้ความสัมพันธ์เนี่ยรักแสดงความรักต้องมีแสดงความรักอยู่เรื่อยๆให้ลูกรู้ว่ารักเอาใจใส่ เล็กๆน้อยๆลูกมีกลิ่นตัว เอาแบบนี้นะลูกเอาแบบนี้ไปใช้ ลูกชอบเล่นเน็ตเอาซิมเทพไปเลยลูกเดี๋ยวแม่ซื้อซิมเทพให้รู้จักซิมเทพไหมอินเทอร์เน็ตรายปี 1,200 บาทลูกแม่จ่ายต่อปีลูกไม่ต้องจ่ายรายเดือนนะคะเดี๋ยวแม่จัดเต็มให้ลูกเราทำในสิ่งที่แสดงให้ลูกเห็นว่าแม่รักเขาแม่เอาใจใส่เขา อะไรที่เก่าแล้วอะไรที่ทันสมัยลูกอยากได้เราต้องหาให้นะคะด้วยอะไรความรักไม่ใช่ว่าหาให้เพื่อให้ลูกมีแบบไปโชว์เพื่อนไม่ใช่เพราะเรารักเราให้เข้าใจใช่ไหมคะ เพื่อความสัมพันธ์ของเรากับลูกของเราจะไปด้วยดีสอง เวลาเราคุยกับลูกเราต้องปรับทัศนคติ ทัศนคติคือความคิดเราต้องปรับความคิดของเรากับลูกเราเวลาคุยกับลูกนะ เพื่อฟังดีๆนะคะเพื่อจะเข้าใจว่าลูกเราทำไมรู้สึกนึกคิดอะไร เราจะได้ช่วยเหลือลูกแล้วก็ชี้แนะลูกนะคะว่าลูกต้องการคำชี้แนะอะไรไม่ได้คุยเพื่อจับผิดลูก นะคะเวลาคุยเนี่ยเราคุยเพื่ออะไรนะคะเมื่อกี้เราบอก เพื่อเราจะรู้ว่าลูกทำไม คิดอะไร ลูกนึกอะไร พอเรารู้แล้วเราจะได้รู้ว่าเราต้องคอยสอนเรื่องนี้เราต้องคอยบอกเรื่องนี้นะคะอันนี้คือสิ่งที่พระเจ้าจะช่วยเราด้วยในการที่เราจะแบบ ให้สติปัญญากับลูกให้คำแนะนำกับลูกพระเจ้าไม่เคยจับผิดเราถูกไหมพี่น้อง ใช่ไหมเพราะฉะนั้นพระเจ้าอยู่ในเราเองไหม เราเข้ามาจำไว้ เวลาคุยกับลูกต้องเข้าใจว่าลูกคิดอะไร ลูกคิดอะไร ลูกมีค่านิยมอะไรและหลังจากนั้นเราจะได้แนะนำลูกถูก ไม่ต้องแนะนำทันทีก็ได้นะคะฟังไว้เก็บข้อมูลไว้ ลูกเราคิดอย่างนี้ลูกเราพูดแบบนี้ลูกเราเป็นอย่างนี้ปรับทัศนคติไม่ใช่พอลูกพูดมาว่าสมัยแม่ไม่เห็นเป็นอย่างนี้เลย จบต่อไปนี้อย่าหวังเลยว่าเขาจะพูดอะไรอีก เพราะอะไรเพราะว่าเขาพูดแล้วแม่ ไม่ยอมรับฟังนะคะเราไม่ยอมปรับความคิดเราคิดของเราเมื่อ200ปีที่แล้วเราก็คิดของเราอย่างเนี้ยแล้วเด็ก200ปีถัดมาเนี่ยมันไม่ได้คิดแบบเราแล้วเข้าใจใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราอย่าพูดอะไรออกไปเด็ดขาดฟังแล้วก็ปรับความคิดของเราว่าเด็กเขาคิดอย่างนี้เด็กเขาคิดอย่างนี้เราจะช่วยเขายังไงเราจะแนะนำเขายังไงอันนี้คือหน้าที่ของเราข้อที่3นะคะ เราจะต้องปฏิบัติตัวกับลูกของเราที่เป็นลูกวัยรุ่นเนี่ยเหมือนเป็นลูกเพื่อน ทำไมอะคุณนกเพราะอะไรรู้ไหมอันนี้เป็นสำหรับคนที่มันอยู่กับถ้าเป็นลูกเราเนี่ย จัดหนัก โดนเต็มเต็ม ซ้ายขวาหน้าหลัง พลังมีทั้งหมดเท่าไหร่ใส่ไปในลูก เพราะอะไรเพราะว่าเป็นลูกเราถูกไหมคะลูกอยู่ในกำมือของเรา เราจะทำยังไงมันก็ลูกเราเราคิดแบบนี้ ซึ่งไม่ได้ช่วยทำให้การเลี้ยงลูกวัยรุ่นประสบผลสำเร็จดังนั้นเราจึงจำเป็นต้องถอยออกมาก้าวหนึ่งเวลาเราถึงจุดที่เราแบบไปต่อไม่ได้เราบางทีเราให้คำปรึกษาเพื่อนหรืออะไรแบบนี้ลูกเพื่อนมีปัญหาเราพูดโอ้เป็นช็อตเลยเราแกทำอย่างนี้สิอย่างนี้สิแต่พอถึงคราวลูกตัวเองเราไม่รู้จะทำยังไงเราถอยออกมาก้าวหนึ่งทำอะไรคะถอยออกมาทำอะไรสมมุติว่า ลูกเราคือลูกเพื่อน แล้วเราจะได้คำตอบว่าเราต้องปฏิบัติกับลูกเราอย่างไร เพราะว่ามันจะง่ายกว่า นะคะเราทำตามอย่างที่เราแนะนำคนอื่นนั่นแหละแล้วก็สิ่งนี้ มันจะช่วยให้ความสัมพันธ์เราดีขึ้นเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะรูปแบบความสัมพันธ์ที่แตกต่างกันอย่างเช่นเรา ระวังใช่ไหมเวลาเราคุยกับลูกเพื่อน เราพูดนี่เราระวังใช่ไหมแต่กับลูกตัวเอง อยากด่า อยากบ่นบ่น อยากเขาเรียกอะไร เขาเรียกเสียดสีอ่ะอยากเสียดสีก็เสียดสีเพราะอะไรลูกเรา นะ ความสัมพันธ์แบบนี้ มันทำให้ผลลัพธ์ไม่เหมือนกันแต่คนนี้เป็นลูกเพื่อนลูกเพื่อนมาฝากอยู่เดือนนึง โอ้จะพูดอะไรก็พูดเพราะๆอะไรดีลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่ทำให้ มีลูกเพื่อน ลูกของตัวเองกินข้าวไม่ล้างจานด่าเลย ลูกเพื่อนกินข้าวไม่ล้างจานไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่ล้างลูกนั่งเฉยๆไปดูทีวีไปอย่างเงี้ยสองมาตรฐานเพราะงั้นเรารู้เลยว่าถ้าเราคิดกับลูกเราอีกแบบหนึ่งการปฏิบัติตัวกับเรากับลูกมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะดังนั้นถ้าเรามีปัญหาที่เราแก้ไม่ได้เราถอยออกมาก้าวหนึ่งแล้วก็ปฏิบัติตัวกับลูกเราเหมือนว่าลูกเราเป็นลูกเพื่อน ที่รักและเคารพเราอาจจะต้องเปลี่ยนอะไรหลายๆอย่างง่ายขึ้นแล้วก็ทำให้เราเข้ากับลูกได้มากขึ้นนะคะ อันที่สี่อย่าปล่อยโอกาสดีๆให้ลอยนวลไปโอกาสดีๆนั้นคืออะไรคือ ลูกมาปรึกษาแม่หนูมีแฟนดีไหมมีคนมาจีบ แม่ หนูว่าหนูจะนุ่งสั้นๆน่ะแม่ว่าดีไหม เนี้ยคือมันเป็นโอกาสนะเพราะอะไรรู้ไหมเขามาทำไมปรึกษาเรา ฟังดีๆนะถ้าลูกมาปรึกษาเราเนี่ยถือว่าเป็นโอกาสที่ดีเราอย่าเพิ่งไปตำหนิเราอย่าเพิ่งไปแสดงความคิดเห็นจำไว้นะคะเราอย่าเพิ่งให้ข้อมูลอะไรลองดูว่า คืออันนี้อันที่สี่นะคะอันที่สี่กับอันที่ห้าจะไปด้วยกันดูอันที่ห้า พอลูกมาปรึกษาเนี่ยให้เราตั้งใจฟังแล้วเราก็ตั้งคำถามเช่นยกตัวอย่างหนูมีแฟนดีไหมแม่แม่ว่ายังไงเขามาจีบหนู ห้ามพูดว่าดีมากลูกห้ามพูดว่าไม่ดีลูกไม่ต้องพูด ให้พูดอะไรให้ตั้งคำถาม การที่เราพูดดีหรือไม่ดี มันเป็นการถ้าเราเกิดเราบอกดีแล้วลูกมันว่าไม่ดีเรากับลูกจบกันวันนั้นเลย แล้วถ้าลูกบอกไม่ดีแล้วเราบอกดีวันนั้นเราก็ทำไมเหมือนกันจบเหมือนกันเพราะงั้นถ้าเราไม่อยากจบกับลูกเราต้องทำไงตั้งคำถาม แล้วลูกว่าดีไหมล่ะลูก แล้วเพื่อนเพื่อนลูกว่าเป็นยังไงล่ะลูก แล้วลูกคิดยังไงล่ะลูก ลูกใส่ขาสั้นแล้วมันโอเคไหมล่ะลูกขาลูกลายขนาดเนี้ย ลูกจะโอเคไหมล่ะลูกอะไรอย่างเงี้ยคือพูดตั้งคำถามไป อย่าไปบอกว่าดีแม่ว่าดีแม่ว่าไม่ดีนะคะจนกว่าเราแน่ใจว่าสิ่งที่เราพูดออกไปเนี่ยคือเหมือนลูกพี่น้องเรากำลังไม่ได้พูดเรื่องการตามใจลูกนะวันนี้เราพูดกับว่าเราหาวิธีที่เราจะ เลี้ยงลูกวัยรุ่น ด้วยมีประสิทธิภาพและสามารถที่จะมีเรื่องพูดคุยกันรักกันและฟังเราด้วยนะคะซึ่งทุกๆอย่างเนี่ยมันต้องใช้สติปัญญาจากพระเจ้าถ้าพี่น้องมีลูกวัยรุ่นจำเป็นต้องอธิษฐานนะขอให้พระเจ้าให้เรามี กำลังมีสติปัญญาที่จะพูดกับลูกหรือจะช่วยลูกเราแนะนำลูกเราอะไรที่เราไม่รู้สมมติลูกมาถาม ผมว่าผมจบแล้วเนี่ยผมจะไม่เรียนต่อแล้วนะ ผมจะทำงาน ถ้าลูกพูดแบบนี้ปุ๊บเราก็ไม่รู้ว่า แล้วลูกจะทำงานอะไรจบแค่ม.6 แล้วก็เรียนอันนี้อันนี้เราไม่รู้เราอย่าเพิ่งพูดเราไปหาคนที่เขารู้เราไปหาคนที่เขารู้แล้วไปถามว่าถ้าลูกผมจบแค่ม.6 จะไปทำงานมันจะมีงานที่ไหนทำได้บ้างครับคุณมีไหมคือไปหาคนที่เขารู้เสร็จแล้วเวลากลับมาคุยกับลูกเราจะได้มีข้อมูลเข้าใจไหมคะไม่ใช่ว่าเราไม่รู้แล้วเราก็คือไม่รู้ไม่ใช่มีหลายๆอย่างที่เราไม่รู้แต่เราบอกกับลูกว่าเดี๋ยวลูกไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวพระเจ้าก็นำเดี๋ยวอธิษฐานก่อนเดี๋ยวพ่อไปดูก่อนเดี๋ยวพ่อไปหาข้อมูลก่อนอะไรแบบนี้ให้เขารู้นะคะว่ามีเราเนี่ยเราจะช่วยเขาแต่ช่วยวิธีไหนไม่รู้แต่เราจะช่วยพระเยซูเป็นพระผู้ช่วยอาเมนไหม เราต้องช่วยเขาอยากทำอะไรเราช่วยน้องมีเพื่อนที่น่ารักคนหนึ่งนะมีลูก4 คน คนแรกเนี่ยเรียนเอาการเอางานนะอยู่มหาลัยกรุงเทพปี1คนที่2อยู่ปวช เป็นผู้ชายนะ ไปแนวเคป๊อป เต้นอย่างเดียว นะบ้านเขารวยเขาก็เลยทำห้องเต้นให้ลูกลูกก็เอาเพื่อนมาซ้อมเต้น 20-30 คน 3ลูกผู้หญิง อยู่ม.2 อันนี้ไม่เรียนวิชาการไม่เอาจะขับบิ๊กไบค์จะเล่นบาสเกตบอลจะเล่นกีฬาอย่างเดียว อันคนสุดท้ายนี่ TikTok อย่างเดียวคนเล็ก TikTok ทุกวันทั้งวันไม่มีอะไรรีวิวของเล่นบ้างอะไรบ้างอยู่4 คน เขาไลน์มาหานกเมื่อวานบอกว่า พี่นกหาโรงเรียนให้ลูกคนที่3หน่อยลูกสาวม.2 เอาที่เน้นกีฬาอย่างเดียวเลยนะพี่นก เราก็เลยแนะนำโรงเรียนกีฬากรุงเทพไป โรงเรียนนี้เขาเน้นกีฬาคือเรียนเหมือนนั้นจริงๆแต่ว่าก็คือเน้นกีฬา ไม่เสียค่าเทอมแต่ว่า เป็นค่าอุปกรณ์เลย นกดีใจนะคือเขาเป็นนักธุรกิจที่รวยเป็นหลายหลายสิบล้านอ่ะเป็นร้อยล้านอ่ะแต่เขารักลูกแบบที่ ลูกเป็น ลูกไม่เอาวิชาการหาโรงเรียนที่เน้นกีฬาเพราะลูกจะเล่นบาสอย่างเดียว ลูกปวดหัว เรียนภาษาไทยลูกปวดหัวเรียนเลขลูกปวดหัวอันนี้น้องเข้าใจ นะคะซึ่งพี่น้องเห็นไหมว่าเวลาเรารักลูกวัยรุ่นเนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะห้ามทุกอย่างนะคะเราต้องทำไมสนับสนุนเขา ถามว่าเขาเต้นน่ะเราอยากให้เขาเต้นไหม โอ้เขาพาลูกมาพาเพื่อนมา20 กว่าคนนะเต้นซ้อมกันที่เคป๊อปเนี่ยปึ๊บปับปึ๊บปับเนี่ยแล้วกินข้าวพร้อมกันทิ้งขยะพร้อมกันเนี่ยเปลี่ยนแม่บ้านไปหลายชุดมาก แต่ทำไมอดทน อดทนเพราะลูกเป็นวัยรุ่น อยากให้ลูกมาเต้นในสายตาอันนี้คือมีตังค์ ก็คือทำห้องให้ลูกเต้นอยากจะนอนนอนอยากจะกินมากิน คือ นกกำลังจะอธิบายว่าอะไรก็ตามที่เราสามารถช่วยลูกพระเยซูคือพระผู้ ไม่ใช่พระผู้ตำหนิพระผู้ขัดขวาง ลูกทำอะไรแม่ขวางทุกเรื่อง ลูกอยากทำอะไรแม่ stop ลูกทุกเรื่องไม่ใช่พระเจ้าคือผู้ที่สนับสนุนเราพระเยซูคือพระผู้ช่วยเรามีพระเจ้าอยู่กับเรา ลูกอยากทำอะไรเราสนับสนุนพี่น้องต้องไว้ใจพระเจ้า อุ้ยพี่น้อง เสียดายตังค์เสียเวลาไร้สาระเราต้องไว้ใจพระเจ้าในทุกๆอย่างในความไร้สาระในความที่เราคิดว่าไม่มีอะไรพระเจ้าจะสร้างเขาอาเมนไหม พระเจ้าจะสอนเขาเอเมนไหม พระเจ้าจะอยู่กับเขาพระเจ้าจะช่วยให้เขาเติบโตกับพระเจ้า เราต้องไว้ใจพระเจ้ามากกว่าตัวเองดังนั้นถ้าเราเลี้ยงลูกโดยปราศจากความเชื่อ เราจะกลัวทุกอย่าง ลูกออกจากบ้านก็กลัวแล้ว ลูกไปบ้านเพื่อนดึกก็กลัวแล้วลูกไปงานวันเกิดก็กลัวแล้วลูกทำอะไรไม่กลัวทุกเรื่องเพราะอะไรเพราะเราไม่เคยมองลูกในส่วนที่ดี ถูกไหมคะแต่พระเจ้าบอกว่าความรักต้องเชื่อมั่นในส่วนที่ดีของเขาเอเมนลูกเราเรามองให้เห็นนะคะเราเชื่อว่าเขาดีเขาทำได้เขาผ่านได้เขาเป็นคนดีนี่แหละคือเคล็ดลับของการที่เราจะเลี้ยงลูกวัยรุ่นนะคะตั้งใจฟังแล้วก็ตั้งคำถามอย่ามัวแต่คิดว่าเหมือนจะพูดอะไรเด็ดๆให้ลูกมันจำไปเลยเหมือนแบบ status ต้องทำไมในเฟซบุ๊กต้องเด็กๆเราไม่ชอบคนที่อะไรนะไม่ชอบคนตรงนู้นที่ชอบคนตรงหน้าเราอะไรอย่างเงี้ยคือแบบพยายามคิดอะไรให้ลูกประทับใจพูดแบบไม่ใช่ ฟังดีๆแล้วก็คิดว่าเราจะตั้งคำถามยังไงนะคะกับลูกฟังให้จบด้วยนะแล้วก็อย่าฟังแบบมีอคติด้วยนะต้องฟังแบบเปิดใจนะคะบางทีลูก มาถาม แม่คิดยังไงถ้าเกิดผมเป็นผู้ชายเนี่ยแล้วผมก็ชอบผู้ชายด้วยกันแม่จะคิดยังไงเอาละสิอย่าเพิ่งอคติอย่าเพิ่งอคติว่าลูกเราจะเป็นอย่างนั้นเข้าใจไหมคะอย่าฟังจนจบอาจจะต้องตั้งเมื่อกี้บอกให้ตั้งคำถามใช่ไหมคะเราก็ต้องตั้งคำถามย้อนกลับไปแล้วลูกคิดยังไงอ่ะ เดี๋ยวนี้เขาคิดกันยังไงอ่ะสมัยแม่มันขนลุกลูกแต่ว่าสมัยนี้มันยังไงไม่รู้แม่ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยเขาพูดเป็นกลางๆไว้ นะคะอย่าพูดแบบฟันธงถ้าพูดเป็นฟันธงเนี่ยเดี๋ยวจะ มีความแตกแยกเกิดขึ้นระหว่างลูกกับเรานะคะทุกๆเรื่องอันนี้คือกรณีของการเลี้ยงลูกวัยรุ่นนะคะลูกบอกว่าแม่ผมจะย้อมสีผมเอาสีอะไรดีล่ะลูกลูกชอบสีอะไร ใช่ไหม ไปย้อมทำไมเดี๋ยวผมเสียเนี่ยอยู่ดีๆไม่ว่าดีมีปัญหาอีกอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ปัญหาเกิดจากผู้ใหญ่นะคะไม่ได้เกิดจากเด็กส่วนมากเด็กเขามีอิสระมีเสรีภาพมีความสร้างสรรค์มีอะไรที่มาพูดคุยกับเราแต่เราอ่ะเป็นผู้ที่กดเขาให้อยู่ในกรอบอยู่ในกฎระเบียบแล้วมันทำให้เขารู้สึกกลับมาบ้านก็เจอครูอีกคนนึงอ่ะบางทีไปโรงเรียนเจอคุณครูยังมีความสุขกว่าเจอแม่อีกนะคะเพราะครูบางทียังคุยกันเข้าใจมากกว่าคุยกับแม่นะคะดังนั้นวันนี้เราจะต้องปรับทัศนคตินะคะแล้วก็ปรับปรุงความสัมพันธ์ของเรากับลูกที่เป็นวัยรุ่นเพื่อเราจะสามารถใกล้ชิดแล้วก็สอนเขาแล้วเราจะได้รู้ว่าเขาคิดอะไรจะได้สอนเขาถูกนะคะพระเจ้าอวยพรนะคะทุกคน